ทรัพย์ยังมานะครับ
นางเมขลาพญาผาลีทองผีทร
ท่านพี่น้องก็จะหูเนาะเสียงเนี่ย แต่
ลาภะลาภะ ขอท่านผู้ได้บูชาพระกลีบบัวอายุวัฒนมงคลทรัพย์ยังมา ใต้ลมบารมีธรรมองค์หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโต จงประสบลาภสการทรัพย์สินสริงคารเงินทองมีบริบูรณ์พร้อมทุกสิ่งอัน ขอท่านทั้งหลายผู้ได้บูชาพระกลีบบัวอายุวัฒนมงคลทรัพย์ยังมาใต้ร่มบารมีธรรมองค์หลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโตจงมีชัยชนะผ่องพ้นอุปสรรคและภัยพาน
นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเช ชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะ
เฮ้ย อ่ะเดินมา